ตะกร้าเต็มมาก ฟิน ฟิน แฮร์รี่ฟิน ที่นอนเยอะแยะมาอัดกันอยู่ในตะกร้าเดียว อือหือ อือหือ อ่ะ ตบ ตบ อือหือ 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 ทั่วหน้าเลยเนี่ย แฮร์รี่ อืม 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 หาวเลย โอ้โห โอ้ เอามือไปใกล้ไม่ได้เลยนะ อืม อืม กินหนักมาก อืม แฮร์รี่นี่ไซส์ตะกร้าครึ่ง อืม แฮร์รี่ นอนหัวข้างโซฟา แฮร์รี่ สภาพ สบายป่ะแฮร์รี่ มาท้านอนโชว์คุแฮร์รี่ ไม่สนใจ หลับ แฮร์รี่ นี่นะคะ พี่โนเลียให้แฮร์รี่ แฮร์รี่ฟินเวอร์ดูท่า อืดแล้วแฮร์รี่เอ้ย อ้าว โนเลียให้ตัวเอง เลียใหญ่เลยดูหน้าดูหน้า อุ้ย แฮร์รี่บอกว่า ไม่ต้องมาเลียกู โอ้แล้วดูตัวนี้สิเฮ้เบลล่า หนูขี้หนูฉี่ให้เป็นที่เป็นทางเลย ฮะ เบลล่าบอก อย่า โอ้ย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 อย่ามายุ่ง กับฟินไม่หายดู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  ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ดูท่า คุณชายดูท่าคุณชาย คุณชายตัวใหญ่มาก
ดูกัดด้วย
คุณชาย โอ้ตบ ตบ ตบ แฮร์รี่บอกกูจะนอน
อืม
หยุดเรียกสักที จะนอน
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ปึก ชกมวยแล้วชกมวย เรียกกันสักพักตีกันละ
อันนี้กัด
ตีกันละ เออไปดีกว่าน้องปกไปดีกว่า ทางนี้อ่ะที่ประจำหนู ที่ประจำหนู
อืมจุดแอร์ตก
จุดแอร์ตก เบลล่า เบลล่า หนูตาต้องสีด้วย อ้าวตบหน้าเขินเขิน เขิน
อืม
หนูอยากได้สามีแล้วแต่สามีหนูยังเป็นเด็กอยู่ ดูสิเมิน เมินเบลล่า นั่นน่ะรู้
มีคนถามว่า
เอ๊ะ
แมวขาวส่วนใหญ่จะหูหนวก
เหรอ
ที่บ้านหูหนวกไหม
ไม่นะ
เฮียบอกว่าหูไม่หนวกหรอกจะเรียกมันไม่มา
<laughs> เรียกหันแต่ไม่มาแค่นั้นเอง เบลล่าเนี่ยเห็นไหมหันรู้ได้ยิน แต่ว่า เมิน ทำไมยุ่งเลยกูเอาอาหารมา เอาอาหารมาดูยืดยืด ยืดเนี่ยที่นอน ที่นอนข้านะเจ้า เจ้าเหมียว
อืมข้ามาไปแล้ว
ฉี่ไปแล้ว
ตากแดดก็ไม่หาย
เวลาแมวเป็นสัตว์อะตัวเมียฮีทอะฉี่ไปทั่วเลยอะ อึไปทั่วด้วย
เย่
เนี่ย เป็นทีเวอร์
พูดแล้วหิว
อ้าวหิวอึ
อืม
อ่ะ
กินขี้แมวเป็นอาหาร
นู่น อยู่นู่นนู่น ไปแล้ว
อืม
เตรียม
เปิด
เตรียม
เปิดหลังบ้านเลย
<laughs> ว่าไงคะ สองหน้า นู่น หนึ่งหน่อ บนทีวี ว่าไงคะสองหน่อนอนด้วยกันด้วยเหรอ หืม ที่นอน เป็นที่นอนแมวไปแล้ว อืม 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 นอนด้วยกันด้วย อืม อืม อืมอืม โน อ๋อ อ๋อ พี่โนพี่โตพี่คนโต ดื้อชอบหนีออกจากบ้าน พี่โนใส่เดีย แฮร์รี่ จะกินอะไร ฮะมานั่งเฝ้าอ่ะ หนูจะกินทุกอย่างเลยหนูหนัก5 โล 4แล้วเนี่ย หนูจะเป็นแมวอ้วนแล้วนะ แฮร์รี่ ว่าไงแมวอ้วน กลมบล็อกเลย กินไม่ได้หนูกินไม่ได้เฟรนช์ฟรายอ่ะ น่ะ กินได้ปะ <laughs> กินไม่ได้ เฝ้าไม่ห่าง มาอ้อนวอน หนูจะกินด้วย ผมจะกินด้วยดูทำหน้าทำหน้า ดูทำหน้า น่าสงสาร ดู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  <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกินอาหารเปียกนะครับนะ ฮะ ที่ประจำของน้องเบลล่านะฮะนอนพาด โซฟา นอนบนที่นอนพาดโซฟา ดูหน้า อุ้ย ตื่นเลยเหรอ ว่าไง ว่าไง นอนไปนอนไป ส่วนที่ประจำของพี่โนก็คือข้างบนเลยนะฮะ ดูสิ ตอนเล็กๆตัวขาวมากเลยนะ พอโตมาดำปีเลย น้องโน ดูมอง เนอะ เฮ้ เนอะ พี่โนพี่ใหญ่ ว่าไงเลียเลีย โนว่าไงคะ จับไม่ได้จับเลีย ดูอ๋อเจ็บเจ็บ ส่วนแฮร์รี่นะคะชอบนอนพื้นเย็นๆ ที่หน้าตู้เย็นแบบนี้ พอคนมาก็มากันหมดเลย ไหนดูแฮร์รี่สิ ดูแฮร์รี่สิโอ้ยเลียให้ด้วย เลียให้ด้วย เอาทีบ แฮร์รี่หาว ทีบพี่เบลทำไมอะ ไปดีกว่า แล้วนี่นะคะก็เป็นอาหารสำหรับ น้องเหมียวของเรา ก็คือเป็นอาหารเม็ด Purina One สำหรับสูตรลูกแมวก็คือ น้องโนเนี่ยตัวเนี้ยกับเบลล่าเนี่ย คือต้องกินสูตรแมวโตแล้วแต่แฮร์รี่เรายังต้องกิน แมวเล็กอยู่แล้วทีนี้มีปัญหาตรงที่ว่าเวลาแบ่งแยกอะ ที่พี่สองตัวเนี้ยไม่ยอมกินอาหารของตัวเอง เพราะว่าอาหารแมวเด็กอร่อยกว่าละมั้ง ก็เลยให้กิน พร้อมกับน้องๆไปเลย แล้วก็นี่ อาหารแมวเปียกเราให้เป็น Neko แบบนี้คือ แฮร์รี่กินเก่งมาก คือต้องซื้อยกลังแบบเนี้ย <laughs> หนึ่งลังก็จะมีแบบเนี้ย4กล่อง 1กล่องมี12ซอง ประมาณนั้น ข้างในมันมี12ซองอะ ซึ่งตัวอื่นไม่กินนะ มีแฮร์รี่กินตัวเดียว เนี่ย รสชีส คือแมวบ้านเนี้ย เป็นแมวที่ถ้าเปลี่ยนรสชาติแล้วเมิน ขนาดรสเดิมยังเมินเลย แต่ว่า2ตัว สโนว์กับเบลล่าเนี่ยจะชอบกิน อาหารแมวเลียของมีโอสีฟ้า ซองฟ้านะชอบมาก เปลี่ยนรสไม่ได้ด้วยนะ ไทยเหลว เปลี่ยนรสปุ๊บท้องเสียเลย ดูแฮร์รี่ แฮร์รี่อยากกินมาก แฮร์รี่กินเปล่า กินเปล่า กินเปล่า กินเปล่าครับ เสียงกลมา กินเปล่า กินป่ะ พอหยิบซองอาหารปุ๊บเสียงกลมากัดแล้วอ่ะจะกินจะกิน ผมจะกิน เดี๋ยวก่อนวันหนูกินกี่ซอง แฮร์รี่ตอนเนี้ยประมาณ6 เดือน หนัก5 โล 4แล้วจ้า ส่วนพี่เนี่ยไม่ยอมกินเลยหนักแค่3 โล 6เอง โนหนักเท่าไหร่4 โล 3ทำไมจะกินเหรอ เนี่ย กินป่ะ กินป่ะ ผมจะกินครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นั่งเฝ้าอ่ะ นั่งเฝ้า <laughs> ก้มหน้าก้มตากินอาหารนะคะ นี่ กินใหญ่เลย <laughs> มองไม่เห็นอาหารเลย กินใหญ่เลย ว่าไงแฮร์รี่ทุกที่ที่มีอาหารจะมีหนูอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนกินเปล่า เมื่อกี้กินอาหารเปียกเหนียวอ่ะเบลล่าเร็ว เบลล่ามาเร็วมา เบลล่าไม่ค่อยกินเลยอ่ะ เร็ว <laughs> ตัวนี้ก็ เขาให้เลียแฮร์รี่ไม่ได้ให้กัด เขาให้เลีย มาแล้วสองหน่อ ให้เบลล่าบ้างแฮร์รี่ แฮร์รี่บอกอร่อยมากครับ เอาอีก ค่อยๆกินลูก วิถีแมวกินอาหารของโปรดนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ พี่โนไม่สนใจอาหารเลย ตัวนี้ก็กัดแหลกอ่ะดูดิ แป๊บหนึ่งบีบก่อน บีบก่อน อืบ อ่ะเบลล่า เบลล่า แฮร์รี่โจมตีไม่หยุดเลยอ่ะฮะ นี่นี่ กินดีๆ โอ้ยเปื้อนหมดแล้ว ดูสภาพพอ แฮร์รี่กัดแหลกเลยโอเคไปป้อนอาหารแมวก่อนนะฮะ อุ้ย นี่นะคะเมื่อแฮร์รี่อึติดตูด แล้วต้องจับอาบน้ำ และเป็นแมวที่กลัวไดร์เป่าผม เพราะว่ามันเสียงดัง <laughs> จะได้แห้งแฮร์รี่โอ้โอ้โอ้ แฮร์รี่รุนแรงมาก แฮร์รี่ ไม่งั้นไม่แห้งนะ สตอรี่แฮร์รี่ โอ้ ต่อยใหญ่ต่อยอ่อยอ่อย อ่อยอ่อยอ่อย แฮร์รี่แฮร์รี่เมื่อไหร่มันจะแห้ง เออนอนท่านั้นแหละ เออนอนท่านั้นแหละ จะได้แห้งแฮร์รี่จะได้แห้งลูก เออนอนท่านั้นแหละอ้าวพัง หลุดเลย ฟ้าหลุด ฟ้าหลุดไปแล้ว แฮร์รี่อย่างแรงครับ ชกมวยแฮร์รี่ แฮร์รี่ชกมวย โอ้โอ้โอ้ จะได้แห้งแฮร์รี่ อ๋อ โอ้โห ดูท่านอน ดูท่านอน